นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยวนะครับ เป็นวิวแบบว่าสไตล์แบบว่าเป็นฟาร์มเนาะ สบายนะ ห้องน้ำดู ตอนนี้เป็นแบบ แคมปิ้งนะครับ สามารถจองมานอนได้นะ มันก็เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าน้อย สบายมากนะครับ ด้านล่างอะ น้ำสีฟ้าสวยมาก วิวแบบว่าอยู่ในป่านะครับ แล้วก็ บอกไม่ถูกอ่ะ มีสบายมาก กังหันเล็กๆนะครับ มีกอไม้ไผ่ มีปลา ปลาอยู่ในน้ำแล้วก็มีบัวใหญ่นะ บัวใหญ่สวยมาก นี่นะครับ ลงมาถ่ายรูปนะครับ วิวสวยมาก ตอนนี้ครับตะเวนถ่ายรูปครับ <laughs> อยู่ที่เทพานะครับนี่ที่เทพา แต่ก็จะกลับบ้านแล้วถ่ายรูปก็กลับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ฝากติดตาม IG Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ บ๊ายบาย